ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม Generation Zero ใน part ที่ 50 กว่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละฮะ EP นี้เรามาอยู่ใน section ของเพื่อนอีกเช่นเคยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังไปช่วยเพื่อนไอ้ <laughs> แม่ยังพูดไม่ทันจบแม่ยิงผมซะแล้วอะเอาละฮะ ผมจะไปช่วยเพื่อนในการถล่มหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ใหญ่ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มการยิงเลยนะครับ1 2 3สวยสอยสิเพื่อน เอาละฮะ เหมือนเพื่อนเราจะไม่ค่อยยิงนะครับ ไม่รู้เป็นเหียกอะไรครับผม <laughs> เฮ้ย เพื่อนทำไมไม่ยิงอะทำอะไร เฮ้ย เอ็งทำอะไรเพื่อน อ๋อ จะใช้ค้อนแบบข้าใช่ไหมเนี่ย นี่2 3หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน เอาละเรามาเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ดีดีสะกิดเขาซะหน่อยเอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบผมนะอย่าเหยียบผมนะ เอ้ย เอ้ย เอาละฮะมันค้อนเราจะติดไฟแล้ว ชาร์จท่านผู้ชมครับ หนึ่งโอ้โหเดี๋ยวขอชาร์จแป๊บนึงนะครับผมจะชาร์จค้อนครับ1 2 3จืด <laughs> แม่ยังไม่ได้ตี แม่ค้อนกูโอ้โหไฟฟ้ากำลังมาเลยเมื่อกี้โดนยิงซะงั้นอ่ะนี่เอาละฮะ1 2 3นี่ นั่นไงนั่นไง กูก็โดนมันก็โดน <laughs> เอาครับเดี๋ยวถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อน เอาละเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้เราต้องเก็บไอตัวขนาดกลางก่อนนี่ นี่ไอหุ่นยนต์ขนาดนี่ เก็บไปก่อนระเบิดไปสิ ระเบิด ไม่ระเบิดหรือไงโอ้โห กว่าจะระเบิดซะด้วย ผมจะสอยตัวนี้ก่อนโอ้โห สอยตัวขนาดเล็กก่อน อุ้ยเรียบร้อยต่อไปเราก็จะใช้ค้อนครับ ตีตีไอฮีไอฮีไอฮีฮือ เอาละฮะ1 2 3ยัง stamina หมดครับชมครับ1 2 3แม่จะถึงแล้วเนี่ย โอ้โห จะตีโดนแล้วเนี่ย เอาละอีกนิดนึงนิดนึง1 2 3เอ้ยใช้ได้แล้วกลับมาเติมเลือดก่อนครับจูด อันแน่นั่นแน่พังไปแล้วเพื่อนเราช่วยกันตีผู้ชมครับ <laughs> โอ้โห นี่ได้โอ้โห Advanced First Aid ท่านผู้ชม แน่กระสุนปืนก็ได้ท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาละฮะต่อไปเรามาช่วยเพื่อนก่อนไอ้ แม่จะช่วยตีซะหน่อย นี่นี่นี่แน่นี่แน่เอาลุดของก่อน เอามาเลยเรียบร้อย <laughs> แม่ โอ้โห โหดเหี้ยมจริงๆเพื่อนเรา เอาละฮะ ไปไหนกันอีกเดี๋ยวเราต้องไปหาหุ่นยนต์ขนาดใหญ่กันอีกครับผู้ชมครับใช้ค้อนในการลอบทำร้ายมันด้วยผู้ชมครับ ชวบท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฐานทัพอากาศหนึ่งเช่นเคยเอาละฮะแน่เจ้าของเซิร์ฟห้องก็มาหาบอสให้เราในการจู่โจมมันอีกแล้วไปกันเลย เอาละฮะคราวนี้เราจะใช้ค้อนให้บ่อยที่สุดเลยเท่าที่เจได้ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนเราไปล่อก่อน <laughs> เหมือนมันจะเห็นแล้วยิงแล้วยิงปุ๊บโอ้ย <laughs> เพื่อนผมล้มแล้วสิโอ้ยเอาละฮะเพื่อนเดี๋ยวข้าล่อให้เอ็งตีมันเลยนะตีมันเลยโอ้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 ยหลบหลังขามัน1 2 3ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน นั่นไงมันปล่อยไอ้แมลงมุมมาอีกแล้ว1 2 3อี โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนระวังนะครับระวังระวัง1 2 3โอ้ยไม่โดนโอ้โห1 2 3โอ้โหไม่ได้ไม่ได้นะเลือดเราเหลือน้อยเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน โอเค เติมเลือดก่อนครับชมครับ ตอนนี้เหมือนเราจะตาย เอาละเอาละค้อนพร้อมค้อนพร้อม ก่อนที่จะยิงมันก่อนจะตีมันนะครับเราต้องให้ stamina เพิ่มก่อน1 2 3นี่เป็นไงล่ะฮะนี่ เป็นไงเป็นไง ติ้ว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 เอาละฮะ stamina ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรุมกันอีกรอบท่านผู้ชมครับรุมตีกันอีกรอบนี่1 2 3 ยีบ ฟี เป็นไงล่ะฮะโอ้เงียบแล้วจังหวะนี้แหละจ้วงเข้าจ้วงเข้าจังหวะมันชะงักท่านผู้ชมครับ เอาละฮะต่อไปชาร์จอีก ปี ซ้ำอีก1 2 3ถอยก่อนถอยก่อนต่อว้าระเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยดับปืนทองซะด้วยปืนทองเรามีซะแล้วท่านผู้ชมครับมีถึงขอบชมพูซะแล้วเราอะโอเค รู้เรียบร้อยเราก็มาดูรอบนอกกันดีกว่านี่เพื่อนเราก็แม่ จะไม่ตายได้ไงท่านผู้ชมครับ4ตัวเฮ้ย4คน <laughs> ใช้ลักษณะนามเป็นตัวซะงั้นพวกเราเป็นคนครับ4คนรุมตีหุ่นยนต์โอ้โหไม่ตายก็ไม่รู้เลยแหละครับ เอาละฮะ เพื่อนเรายิงอีหยังวะเนี่ย แบบนึงนะ อ๋ออุ้ยเพื่อนอย่ายิงสิไปตีมันไปตีมัน อย่ายิงมันยิงระเบิดมาแล้วนั่นน่ะ อันนั้นเห็นไหมเราต้องเข้าไปใกล้ๆมันแล้วไปตีมันท่านผู้ชมครับจะได้มันอย่างสุดยอด โอ้โห โอ้โห ขีปนาวุธ ยิงแสกหน้าเราไปเลย <laughs> เอาละฮะ ผมมาถึงนี่แล้ว ว้ายว่าแล้วว่าแล้วมันต้องใช้พลังลูกถีบแม่ทำให้เลือดเราลดไปเยอะเลย แบบนึงนะครับเติมเลือดก่อน จากนั้นก็ค้อนมาอีก1 2 3โอ้ละฮะ stamina ขึ้นมาแล้ว stamina กำลังขึ้นมา โอเคอ้าว ยังไม่ตีเลย ยังไม่ตีเลยโหระเบิดซะแล้วอ่ะโอ้อดแดกเลยเราอุตส่าห์ชาร์จเสร็จดีแต่ว่ามาเล่นกับเพื่อนนะครับเราจะได้กระสุนเยอะมากเลยตอนนี้เห็นไหมตัวผมหนักแล้วเนี่ย <laughs> ด้านล่างซ้ายเนี่ยผู้ชมครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปตาช่างเนี่ยนี่เห็นไหม ใส่ได้96โอ้โห โอ้ย เดินก็ช้าแล้วเนี่ยของหนักเกิน ขอชาร์จหน่อยนะกันนะครับ1 2 3เอาละแป๊บนึงนะเพื่อน โอ้โหชาร์จก็ไม่ได้ผู้ชมครับ แป๊บนึงนะ รีกระสุนแป๊บนึงเพื่อลดนี่พื้นที่ในการเก็บของ ชุบชุบ ก็ยังหนักอยู่ก็ยังหนักอยู่เติมเลือดซะหน่อย ก็ยังหนักอยู่เช่นเคยผู้ชมครับเฮ้ย เพื่อนเราเจอหุ่นยนต์ใช่ไหมเนี่ย ยิงให้โอ้โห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  โอ้โหเอาละฮะ ต้องเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่แน่เลยเนี่ย เราต้องช่วยยิงหน่อยนี่ยิงระยะไกลเลยนี่ในเมื่อเราวิ่งช้าต้องยิงระยะไกลแบบนี้แหละครับกระเป๋าเราหนักเกิน โอ้โห กระสุน200กว่านัดยิงกันหูอื้อแล้วพี่น้องครับ <laughs> โอ้โหก็ยังเงียบ เอาละฮะ โอ้โหเราวิ่งกันได้แล้วกระสุนเรา เอาละน้ำหนักตัวเราเริ่มเบาขึ้นแล้วหลังจากที่เรายิงไปหลายลูกหลายนัด นี่จัดกันรัวเพื่อนจัดกันรัวไปเลย นี่ต้องอย่างนี้นี่ เอาละฮะ สอยตูดมันสอยตูดมัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาละเอาละเอาละโอ้โหอ้าวหุยฮู้ยังมัน <laughs> โอ้ระเบิดซะแล้ว เอาละฮะเป็นไงล่ะลูสนี่เอากระสุนซะก่อนอย่าบอกว่าตัวกูหนักอีกแล้วนะ คือกระสุนเนี่ยมีเยอะเกินท่านผู้ชมครับจนตัวเราหนักเกิน <laughs> มีเยอะเกินแต่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากผมจะใช้ค้อนผมชอบใช้ค้อนช่วงนี้เฮ้อ เอาละฮะ ตอนนี้เพื่อนเรารู้สึกว่าจะเหลือแค่ เอ้า เหลือกัน3คนอีก1คนไปไหนวันเนี่ยไม่รู้ว่ะแต่3คนเราก็ไหว ไปกันเลยชวบวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับเราก็มาอยู่ที่ไหนอีกกันเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่รอเพื่อนเราออกไปข้างนอกดีกว่า ตอนนี้ดูสิ อาวุธปืนของเราตอนนี้มีอะไรบ้างโอ้โหปืนกลเราก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะใช้ปืนกลที่เป็นรูปแบบไฟฟ้าบ้างนะครับ คือปืนกลที่มันแบบมีกระแสไฟฟ้าสถิตอ่ะ มันคือระเบิด EMP เล็กๆอ่ะที่ทำให้ยิงไปทำให้หุ่นยนต์ชะงักนั่นแหละข้อดีมันเฮ้ย เพื่อนเราเห็นหุ่นยนต์แล้วเดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนนะครับเอาละฮะผมเรียกเพื่อนมาแล้วครับผมตอนนี้ก็นู่หุ่นยนต์บอสเห็นไหม2ตัวเลย ว้าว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 ไปเลยเพื่อน ยี่ฮิวเอาละฮะรู้สึกว่าพวกมันจะรู้ตัวแล้วว่าเรามา <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวผมจะใช้อุ้ย แม่มันยิงระเบิดพิษมาด้วยอุ้ยอุ้ย ทำไมเพื่อนไม่ยิงอ๋อ เอาละฮะข้าจะชาร์จให้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ stamina ลดอยู่1 2 3เอ้ยโอ้ย <laughs> แม่ กูตายเลยโอเคเกิดใหม่ก่อน ก่อนอื่นผมต้องเอาอะดรีนาลีนของเราต้องเอาไปอีกเยอะเลย ไหนวะอะดรีนาลีนของผมอยู่ไหนนี่19ชิ้นเอามาอีก9ชิ้น โอ้โหตัวหนักเลยพี่น้องครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลดสัมภาระในกระสุนนี่ก่อน วิ่ง ทำไมวิ่งช้าอย่างนี้วะ โอ้โหอีหอยหลอดอีแม่งเอ้ย อ่ะยิงกระสุนทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอาล่ะเพื่อนเรามาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอาละฮะเพื่อน สอยดิสอยสอย สอยเราต้องสอยตัวเล็กก่อน โอ้ โอ้โห โอ้โหเอาละโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้ว โอเค โอ้โหตัวใหญ่ตัวเล็กจะเมียนมา เอ้ย เรียบร้อยหนึ่งยิงมาอีกแล้วโอ้โห รอบทิศทางผมเลย ระเบิดซี่ เรียบร้อยโอ้โหอย่างมันอะ เอาละฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแวบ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 อยู่ เอ้ยยิงเข้ากูยิงมายิงกลับไม่มีโกงไม่ชมครับ <laughs> ใส่มาใส่กลับไม่มีโกง รีลูกกระสุนเร็วๆหน่อยสิ นั่นแน่ กูล่อซะให้แล้วเนี่ย เอาละฮะเติมเลือดเรียบร้อยจากนั้นก็อัดกระสุนต่อเลย สิ ระเบิดไปสิตัวเล็กตัวน้อยแน่เอ้ย ยังไม่ระเบิดอีกโอ้โห มันปรับระยากระดับยากขนาดไหนวะเนี่ย ระเบิดโอเค เสร็จไปเสร็จไป มาดีตีไอ้โอ้ย กลับก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาละฮะ ช่วยสอยช่วยสอย สอยตัวนี้ลงไปก่อนเอาตัวนี้ลงไปก่อนแล้วกันครับ เอาละฮะไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย1 2 3เอาละฮะ1 2 3สุดเลยพี่น้องครับสุดเลยเทพเจ้าสายฟ้าใช่ไหมสุดเนี่ยไม่ใช่ผู้ชมครับหมายถึงเขาอะสุด1 2 3นี่ไงเรียบร้อย ลุด จังหวะนี้แหละเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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  นั่นแน่เอาละฮะจังหวะนี้แหละ พลังติดแล้วพลังติดแล้ว อย่ากระทืบเท้านะหนึ่ง <laughs> โอ้โหพี่น้องครับเลือดกูเลือดกูเติมเลือดก่อน เอาละไอ้โอ้โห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  แม่กระสุนปืนยิงวิ่งไล่ตูดกูเลยเติมอีกเติมอีก หลบหลังซากมันก่อนท่านผู้ชมครับนี่หลบหลังซากกับตัวนี้ก่อน เอาละฮะ เติม stamina หน่อยแม่ว้ายยิงมาแล้ว โอ้โห เพื่อนช่วยยิงหน่อย เอาละฮะ วิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อน เอาละฮะจังหวะนี้ไอ้ยิงมาไม่โดนแล้วสิ แป๊บหนึ่งครับต้องหลบก่อน หลบก่อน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 1 2 3อ้าว1 2 3ไอ้ ต้องอย่างงี้แล้วก็อ้าวกระสุนลืม reload เฮ้ยเพื่อนรีบมาช่วยดิ โอ้ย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 เอาละฮะเพื่อนไม่มากูจัดคนเดียวก็ได้อุตส่าห์ออมให้เพื่อนช่วยยิงเนี่ยเพื่อนไม่มาช่วยยิงอีกนี่ต้องอย่างนี้ นี่มา อยากไม่มาช่วยกูนักเพื่อนแม่สอยคนเดียวก็ได้วะน้อยใจ <laughs> รูทเอาละฮะ ประมาณนี้แม่ไม่ยอมมาให้กูสอยคนเดียว เฮ้ยไอ้เพื่อนใจร้าย เอาละฮะระหว่างนี้เราก็มาลุ้นตัวที่เรายิงไปดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนี่ไงให้กระสุนเขียวมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมต้องการกระสุนเขียวมากกว่ากระสุนเหลืองมาอีกท่านผู้ชมครับเนื่องจากกระสุนเขียวเนี่ยมันสามารถใช้กับ ปืนกลที่มีเขาเรียกว่า ปืนกลที่มีเขาเรียกว่าอะไรการ damage ที่หนักกว่า พวกปืนกลแบบพวกนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ พวกนี้เดี๋ยวให้ดูนะพวกประมาณนี้นี่เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ต่างหากนี่ เราจะเอากระสุนปืนสัตว์ไปเลย แล้วก็จัดมาใส่สล็อตตัวนี้นี่ เอาละฮะคราวนี้ปืนกลตัวนี้จะแรงกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะมีไฟฟ้าด้วย โอเคเพื่อน สอยโอ้ยสุดยอดเพื่อนเอ้ยเอ็งยิงไม่เผื่อค่าเลย เอาละยิงตัวนั้นอีก ตู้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 ระเบิดเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย อะไรวะนั่นอะอีโดนนี่อีโดน ไอ้ ยิงโดนอยู่นะวุ้ยอีพวกโดน เอาละฮะเรามาลุ้นดูซิ First Aid เช่นเดิม First Aid นี่มีรู้สึกว่าจะมีเยอะมากว่ะโอ้30 ชิ้นว่ะ ก็ดีว่ะช่วงนี้หายากอยู่ First Aid เอาละฮะตอนนี้เพื่อนเราก็นิ่งสงบไป1 นาทีนะครับไม่รู้ไว้อะไรใครแต่ที่รู้ตอนเนี้ยเหมือนจะมีลูกทีมเข้ามาแจมนี่ไงทีมเรา4 คนครบเรียบร้อย เอาละฮะ ตอนนี้หัวห้องจะไปไหนเราไปด้วย วิ่งตามเขาไปเลยครับวิ่งตามเขาไปเลยนี่ โอ้โหท่านผู้ชมดูแม่กระสุนต้อง 2,361 นัดท่านผู้ชมครับแม่ไม่หนักได้ไงล่ะเนี่ยกระเบรกกระสุนเยอะขนาดนี้จะไปขายที่ไหนวะเนี่ยทำสงครามได้เลยแล้วเนี่ยครับผมกระสุนที่เยอะขนาดนี้มันก็ดีแหละครับนี่ ผมสอนอย่างหนึ่งนะครับเคล็ดลับในการหากระสุนปืนพยายามเล่นกับเพื่อนเราจะได้กระสุนปืนเยอะที่สุดเลย เพื่อนเพื่อนวิ่งเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิยิงขนาดไกลเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่มัน ไปไหนแล้วเพื่อนผมวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา อันนั้นคืออะไรซากใช่ไหมซากหุ่นยนต์ ซากหรือเปล่า อ๋อซากใช่ด้วย เฮ้ย เหมือนมี คนยิงมาหาผมอยู่ นั่นไง อันแน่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 วิ่งมาสินี่แน่แน่แน่อีไอ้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  ไอ้โอ้โหอย่าเข้ามาใกล้ไฟฟ้ามันช็อตกูด้วย อย่าเข้ามาใกล้มันช็อตกูด้วยเอาละฮะ ใช้ Barrett กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ ตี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  เหมือนมันจะอึดเหมือนมันจะอึดอยู่ครับ เอาละเอาละไอ้ยาไอ้ยา โอเคมันส่งมาอีกตัวหนึ่ง นี่ไอ้โอ้ย เชี่ยใครยิงกู ว้าว ชี้หาย โอ้โห ไม่เป็นไรนะดีที่เรามีอะดรีนาลีนอยู่เติมเลือดก่อน เอาละเอาละ เติมเลือดก่อนอียา ปืนกลจัดมา จัดมา ยิงสิยิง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 โอ้โห ยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิดเรียบร้อยไปหนึ่ง ต่อไปช่วยยิงตัวนี้สิเพื่อนนี่แตกแล้ว แตกยังโอ้โห เหมือนโดนระเบิดครับ RPG หรือเปล่าไม่ทราบผู้ชมครับ เอาละเหมือนมันจะเรียกพวกเรามาอีก ไม่ให้เรียกหรอกข้ายิงต่อนี่ไงบอกแล้วไม่ให้เรียก ลงมานี่อันนั้นเนี่ยแปลงร่างพอดี โอ้โหโอ้โหโอ้โหไฟช็อตกูด้วย อี ระเบิดสิระเบิดโอ้ย มันไส้ว่ะ คือที่ผมล้มบ่อยเนี่ยเพราะผมเข้าใกล้มันเกินไปท่านผู้ชมครับถ้าอยากเล่นแบบฉลาดเนี่ยอย่าเข้าใกล้มันเกินไป อันแน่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  อันแน่อันแน่อีแมลงกุจี โอเค เติมเลือดเรียบร้อยแค่นี้เลือดเราก็เพิ่มมาแล้ว <laughs> เอาละ Advanced First Aid รู้สึกว่าจะเยอะมากท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มีอะไรอีกนี่ Standard First Aid พวกนี้ก็อย่าลืมเก็บนะครับอย่าใช้อะดรีนาลีนเยอะเกินไปมันจะทำให้เราเขาเรียกว่าใช้ของไม่จำเป็นอะเกินความจำเป็นมันทำให้สูญเสียของมีค่าไปพวกอะดรีนาลีนเนี่ย เวลาสู้บอสเนี่ยพยายามเก็บอะดรีนาลีนไว้เยอะๆเพราะบอสมันจะทำให้เราล้มตายหลายๆรอบชัวร์ท่านผู้ชมครับ คราวนี้แหละ เราต้องเก็บหามันเรื่อยๆแต่ก็หายากด้วยนะอะดรีนาลีนพวกนี้ นี่ไหนดูซิตอนนี้เหลืออะดรีนาลีนเท่าไหร่แล้วเนี่ย พูดไม่ค่อยชัดท่านผู้ชมครับคำว่าอะดรีนาลีนเนี่ยนี่ เหลือ6ชิ้นโอเคไม่ใช่ปัญหาเอาละฮะชมครับตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะ warp อีกที่หนึ่งนะเราต้องตามเพื่อนเราไปอีก ไปอยู่ไหนแล้ววะ warp มาแล้วครับพี่น้องครับ ไหนเพื่อนกูเอาอยู่นี่ไงวินเซนต์แม่ วินเซนต์ <laughs> โอเค ไหนดูซิโอ้โห อะไรที่เยอะเกินความจำเป็นเราก็ไม่ต้องเอามาหรอกครับไปไว้เอาละเริ่มลุยกันเลย จิ้ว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  จิ้ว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 เรียบร้อย ข้างหลังจิ้ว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 เรียบร้อยเอาละฮะเล่นกันเป็นทีมอย่างนี้สิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเพื่อน อีไอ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  เอาละร่วงไปแล้วร่วงไปแล้วโอ้โหระวังระวัง อีไอ เรียบร้อยไอแมลงกุจี ไอฮีไอฮีไอฮีไอฮือไอพวกแมลงเนี่ยบางทีเราก็อย่าชะล่าใจไปนะครับแมลงพวกนี้มันทำให้เราตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวรูดก่อน เอาละได้กระสุนเขียวมาเพิ่มอีกสวยงาม รูดอีกรูดอีก รูส กระสุนเขียวอีกโอเค ไปกันต่อเลย นายเพื่อนเรารอด้วย โอ้โห ดู บูอย่างแรงเลยเอาละฮะเดี๋ยวก่อนไอ้ฮี เอาละฮะเอาละฮะ อย่าอี เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ไอ้ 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 เรียบร้อยฮิว ลดกระสุนเขียวต่อ ชวบโอ้โห เป็นไงล่ะฮะ <laughs> ถ้าเรามีเพื่อนดีๆหรือเล่นกันแบบมีทีมดีๆแบบว่าทีมประจำอ่ะ มันจะเล่นง่ายมากท่านผู้ชมครับต่อให้เราปรับโหมดยากเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะเล่นง่ายถ้าเพื่อนเราแบบคู่เข้าขาดีอ่ะเพราะต่างคนต่างรู้หน้าที่ไง อีกคนนึงต้องล่ออีกคนนึงยิงแบบเนี้ยมันจะสวยงามมากเลยในการเล่นเนี่ย เดี๋ยวก่อนอีโดน มึงนะไอพวกเรียกตีน ไอพวกเรียกตีนมาเนี่ยไงสอยเส้นเลย ไปกันเลย เพื่อนไปตรงนู้นเราต้องตามไปด้วยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยใครยิงกุมมันเนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่เห็นท่านผู้ชมครับว่ามันยิงจากฝั่งไหน แป๊บหนึ่งกระโดดขึ้นไปก่อน เอาละ ผมยังไม่ทราบเลยตัวไหนยิงผมมาเมื่อกี้ระหว่างทางที่วิ่งนี่ไงเจอแล้วนี่ ไอ้น้องหมาไอ้ เรียบร้อยฮิ เอาละ ไหนยังมีอีกไหม ยังมีอีกชุก รือตายไปซะแล้วอ่ะ เอาละฮะตอนนี้เราก็น่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วแล้วข้างหน้านี่เหมือนสโตนเฮนจ์เลยท่านผู้ชมครับดูดี ถ้าทุกคนเคยอ่านหนังสือหรือเคยพบเจอคำว่าสโตนเฮนจ์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนประติมากรรมก้อนหินตั้งอยู่ ขนาดใหญ่มากเลยรู้สึกว่าจะอยู่ต่างประเทศนะไม่รู้ประเทศอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าตรงนี้เหมือน <laughs> ไม่เหมือนสโตนเฮนจ์เลยอันเล็กจิ๊ดเดียวเลยสโตนเฮนจ์นี่จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งล้อมไว้ ใครยิงกูมาวะเนี่ยอ๋อนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงตี ตีไอ ยังมีอีกตีไอ ไอ เรียบร้อย เอาละตอนนี้เราก็วิ่งตามเพื่อนไปก่อนนะครับไม่รู้เพื่อนจะพาไปที่ไหนเราไม่รู้ที่รู้กูวิ่งตามอย่างเดียวเลย <laughs> คือเขาจะเป็นเจ้าของห้องไงเราต้องให้เกียรติเจ้าของห้องหน่อยแล้วกันเน่ไม่ทราบว่าคุณวินเซนต์จะไปไหนครับเน่วิ่งตามไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเขาพาไปหาบอสเองแหละครับไม่ใช่บอสก็หุ่นยนต์สักตัวเลย เอาละฮะนี่ไงว่าแล้วเขาต้องพามาหาหุ่นยนต์นี่สอยแม่มเลยไอ้ฮี ไอ้ฮีแม่ไอ้หุ่นยนต์น้องหมากากาก เฮ้ยตรงนี้มันคืออันนั้นนี่ว่า อ๋อ เดี๋ยวตีให้เอ้ย นี่ไงพังซะเลย แล้วก็หยิบวิทยุนี้มานี่ เวลาเราวิ่งไปไกลๆเนี่ยถ้ามีวิทยุนี้วางไว้เนี่ยเราสามารถวาร์ปหรือ transfer ตัวเองมาได้เฮ้ย นั่นไงหุ่นยนต์ตัวขนาดใหญ่โอ้โห เอาละฮะ ช่วยสอยตัวนี้ก่อน เชิญสอยก่อน ไอ้ฮีไอ้ฮีเรียบร้อยตัวขนาดกลางไอ้ฮีไอ้ฮี ไอ้ฮี เสียงลูกปืนดังไอ้ฮีไอ้ฮีเหรอ <laughs> เฮ้ยมันวิ่งเลียบต้นไม้ว่ะมันฉลาด ไอ้พวกนี้มันฉลาดนั่นด้วย AI ฉลาดขึ้นนะวุ้ย อะฮีอะฮี อะฮีเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนระวังเนี่ยมันอยู่ริมต้นไม้เนี่ยตี อะฮี อะฮี เกือบไปแล้วนะเพื่อนเราดีนะเราคุมข้างหลังให้ ต่อไปเราก็มายิงไอ้ตัวนี้กันอีกครับ อะฮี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  เอ้ยเอาจิว พิวพิวพิว ยิงมาแล้วหลบกรอน เลยกระสุนครับชมครับตอนนี้เหมือนมันจะส่งไอตัวหุ่นยนต์ขนาดกลางลงมาอีกแล้วอ่ะ ไหนว่าอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยเลือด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  เลือดครูเลือดกูจะหมดแล้ว โอ้โหยิงแสกหูผมเลยเนี่ย เอาละฮะ ซุ่มก่อน ซุ่มก่อน ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว ยังไม่เห็นท่านผู้ชมครับว่าอยู่ตรงไหนกันอาฮี เพื่อนระวังนะวิ่งระวังระวัง เอาละฮะ อาฮีอาฮี อาฮี หลบก่อน อาฮีอาฮีโอ้โหโอ้โหเลือดเลือดเลือดเติมเลือดก่อน โอ้โห เอาละฮะต้องรัวหน่อยแล้วกันเนี่ยนี่ปืนกลปืนกล ไอ้ ระเบิดสิ เอาละฮะ ต้องระวังหน่อยไอ้ เสร็จไปหนึ่งเอาละฮะ วางไว้ก่อนวิทยุวางไว้ก่อนเผื่อเราตายแล้วได้กลับมาใหม่ เหลือกระสุนสิเหลือกระสุน โอ้โหเพื่อนเราสอยตัวหนึ่งล่วงไปแล้วผู้ชมครับหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ต่อไปก็เป็นหน้าที่เราอีก ตีนี่ตีตีตีเห็นไหมต่อไปก็เป็นหน้าที่เราเฮ้ รูส กระสุนเขียวเยอะมากอะ่ะแล้วก็กระสุนบาเรต นี่วิธีการฟาร์มกระสุนแบบนี้แหละครับดีที่สุดเลยแล้วก็มาลุดตัวนี้ด้วย เอามา เรียบร้อยกระสุนปืนพกเราไม่ค่อยเอาครับผู้ชมครับมันกล้าเกิน ต่อไปก็มารู้ตัวไอ้พวกนี้บ้างนี่ซากหุ่นยนต์ขนาดเล็กเฮ้ยไม่มีอะไรไม่เอาแล้ว โอเคผู้ชมครับก็ EP นี้เราก็มาลุยกับหัวห้องผู้ชมครับที่ชื่อว่าวินเซนต์นะครับผมจะ present คนเลย <laughs> เวลาไปเล่นกับห้องคนไหนเนี่ยผมจะ present ชื่อนั้นตลอดเลยเป็นการให้เกียรตินะผู้ชมครับไม่ใช่เกียรตินะผู้ชมครับเป็นการให้เกียรติไม่ได้เกียรติฟังแล้วอย่าสับสนนะ <laughs> ผมชอบพูดให้มันงงๆไงเอาละฮะ ในเมื่อเรายิงกับเพื่อนเราก็มาได้ขึ้นกันประมาณครึ่งทางนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะเรามีงานบางอย่างที่ต้องทำท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าสุดท้ายม้าต้องแพ้ลาอีกแล้วครับเอาเป็นว่าลาไปก่อนนะครับจุ๊บๆ
No.